สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ อ่า กับผลฮานอยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกกันในชุด
มีสวยมีเขา
ในชุดวิ่ง
เขาลงมือนึงสวยดี
แอดให้เพื่อนๆกันที่
เมียเขาเขาลงมือนึงสวยเหรอ
เด่นแปดนะคะ เด่นแปด อ่าก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านก่อนนะคะ มาพบกันกับฮานอยอีกแล้วนะคะวันนี้ ฮานอยในวันที่สามกันยานะคะหกสาม ฮานอยธรรมดานะคะ อ่ะข้างบนออกกันที่ หนึ่งแปดศูนย์ ข้างล่าง เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะ แอดให้เพื่อนๆนะคะเน้นวิ่งกันที่ ตัวสีเหลืองนะคะก็คือแปดนะคะ อ่าเน้นกันที่แปดนะคะ ไปเข้าที่ชุดบนนะคะคือแปดศูนย์นะคะ ติดแปดนะคะเพื่อนๆอ่าเราก็ถูกกันในชุดวิ่งนะคะ ส่วนรองเก้ากับศูนย์นะคะ มาเข้าในชุดศูนย์นะคะ ติดแปดกับศูนย์นะคะ ส่วนเก้าไม่มานะคะ เก้าหลุดนะคะ เมื่อวานก็ออกกันเลขอะไรนะ แอดขอดูเมื่อวานก่อนนะคะ อ่ะเมื่อวานมีสี่แปดกับสามเก้านะคะ ก็ฉีกแนวนะคะมาในแนวศูนย์เลยนะคะ แอดถึงให้เพื่อนๆกันที่ ศูนย์นะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นเด่นรอง กันศูนย์นะคะ ในวิ่งของเราเข้าที่แปดนะคะ เต็มเต็มนะคะ ถูกกันในชุดแปดนะคะ และศูนย์นะคะ อ่ะ ในส่วนคู่ชุดนะคะ ในสายแปด ในสายศูนย์ ไม่ติดนะคะเพื่อนๆมีกันที่สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ก็ไม่ติดนะคะ ส่วนสายแปด อ่ะสายเจ็ดนะคะ หามนะคะเป็นเจ็ดเบิ้ลนะคะเราไม่มีนะคะ มีกันที่สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ก็ในชุดเราผิดนะคะเพื่อนๆในชุดเราไม่เข้านะคะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในวันที่สี่กันยานะคะ
โทรศัพท์แล้วจะมัน เราไม่มีไม่ให้เราใช้
หกสามนะคะ ห้านอยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะคะ
อยากให้งานมัน
ในเลขที่เราจะใช้ในการคำนวณ แปดบวกห้านะคะ
ในร่างใหม่นั่นแหละ
แปดบวกห้า เท่ากับสิบสามนะคะ เราจะได้สาม สี่ ห้านะคะ อ่ะมันจะเป็นชุดเดิมอีกแล้วนะคะนี่
บอก
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ของแม่เขาไม่ให้ประกบที่ไม่
สิบสาม แปด
ไม่สด ไม่ใหม่ไม่
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม อ่ะมันมาชุดเดิมนะคะนี่ ชุดเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ
ช่วงมันมีหนี้มีสินเนาะใช้โทรศัพท์มันไม่เหลืออะไรใช้ไม่อยู่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันต่อนะคะห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะ ศูนย์ เราจะ เพิ่มหรือจะลดดีนะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดเจ็ด อ่าถ้าจะติดเจ็ดก็ต้องเป็น
ไม่หาซื้อหม้อกระทะไม่ย่างหมูไก่อย่างแบบไฟฟ้าไม่เอาหม้อทองไม่ไม่มีตังค์
เจ็ดเจ็ด แอดคิดว่าน่าจะติด ศูนย์อ่ะเอาเป็นว่า
มีแต่กระทะ ที่แบบไฟฟ้าไม่ต้อง
เราจะเพิ่มกันไปเลยนะคะ
ไม่ต้องเอาแบบไม่เตา
ตัดสินใจเป็นเพิ่มไปเลยนะคะก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ แอดขอฟันธงในชุดนี้ไปเลยนะคะในการเพิ่มแต้มไปเลยนะคะ แล้วก็มาวัดดวงกันตอนเย็นนะคะ
แบบย่างชาบูย่างปูย่างอะไรนี่
ในแต้มที่แอดจะเติมนะคะก็จะมีอยู่ที่สามศูนย์นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามนะคะ ขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดอยู่รวมกันก็มีเสียงนิดหน่อยนะคะ อ่ะในชุดสี่นะคะ
ซื้อตั้งหลายบาท
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
ของพวกบาทมันเก็บแค่นี้หรอ
สี่สอง สี่สามนะคะอ่ะในชุดที่ห้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดคู่นะคะ อ่ะ แอดก็จับในชุดคู่เสร็จแล้วนะคะ
เนี่ย
เราจะมาดูในชุดวิ่งกันนะคะ ในชุดวิ่งของเราในงวดนี้นะคะ ในชุดวิ่งนะคะ
เหนียวเป็นที่เหนียว
อ่ะศูนย์นะคะ
ก็ส่งมาเลยไม่เห็น เราไม่ใช่ไม่ใช่เขาส่งมามันเป็นคลิป
เด่นศูนย์
ยูทูบ
อ่ะหนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
อะไร
สองนะคะ
ว่าเบียร์ออกเขาก็ส่ง
อ่ะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะเด่นนะคะ อาจจะให้เด่นกันที่ศูนย์นะคะ ลองหนึ่งนะคะ คิดว่าในงวดนี้ติดศูนย์มาแน่ๆนะคะเพื่อนๆเพราะเมื่อวานงวดที่แล้วแอดยังให้กันศูนย์นะคะ กับเด่นแปดกันศูนย์ ยังไงงวดนี้ต้องติดศูนย์นะคะ อ่ะ ลองก็ลองกันที่หนึ่งเลยนะคะ จริงๆแอดอยากลองเจ็ดนะคะแต่ว่า เรา เปลี่ยนสูตรในการ เราเปลี่ยนสูตรเราเพิ่มสูตรนะคะเราเพิ่มตัวเลขนะคะ มันก็เลยไม่ได้ทวนลงไปมันก็เลยต่างกันไปเลยนะคะสูตร ในสายศูนย์นะคะก็จะมีกันอยู่ที่ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ส่วนสาย หนึ่งนะคะ จะติดกันอยู่ที่ สามหนึ่ง สามสองอ่ะสี่หนึ่ง สามหนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะ ส่วนสายสอง แอดว่าไม่น่าจะมานะคะ มันติดหนึ่งอยู่นะคะ อ่าเราก็จะขอลาคลิปนี้กันไปเลยนะคะ ไปลุ้นหวยลาวกันต่อนะคะ ตอนนี้หวยลาวก็กำลัง หมุนเลยนะคะอาจจะออกผลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นหวยลาวกันต่อนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามและเป็นกำลังใจกับแอดนะคะในการคำนวณสูตรนะคะ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะนี่ก็จะเป็นแนวทางในการ คำนวณนะคะ อ่าก็จะลาคลิปนี้กันไปเลยนะคะ ไปลุ้นหวยลาวกันนะคะ ค่ะแล้วอย่าเพิ่งเรามาเจอกันกับที่หวยลาวนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ